แรงซะงั้น โอ้โห พร้อมนะวันนี้ พร้อมนะ พร้อมใช่ไหม ว่ากางเกงมันตัวเล็กไปนะเว้ย
เล็กเนี่ย
นี่ยังเล็กอีกเหรอ
เล็กเล็กเล็ก แหนมตุ้มมาด้วยนะ ไปเดี๋ยวพี่พาเข้าไป วันนี้จะพาเข้าไปสถานที่ที่หนึ่งนะฮะ มันเป็นแคมป์คนงานเก่านะครับ มีประวัติเรื่องราวของ ความประหลาดนะฮะ ที่ เขาเรียกว่าคน คนเป็นอยู่กับผี
เดี๋ยว
อืม
นี่ว่าอะไรเนี่ย
มันบ้า มันปล่อยมัน
แนะนำตัวแนะนำตัวก่อน
จะมาจัดการผี
เออนี่นี่
แนะนำช่อง YouTube
นี่คุณบูธนี่คุณบูธคุณบูธคุณบูธนะคุณบูธฉีกยิ้มนะครับนี่เอผีวัยรุ่นนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับบูชิกยิ้มนะครับผม ครับ พี่เอครับผีวัยรุ่น
เอ๋
จะพาเข้าไปดูข้างในนะว่า คือตรงนี้มันเป็นงานสำรวจ เราจะสำรวจก่อนว่ามีคนจรไหม มีอันตรายหรือเปล่านะครับ ว่ามีสัตว์มีพิษงูเงี้ยวเขี้ยวขอหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆ
อ่า ต้องถูกต้อง
เวลาสำรวจทีไรมักจะเจออะไรเหมือนกัน มันก็เลยทำให้เราต้องเตรียมตัวกันก่อน
เผลอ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 ดีไม่ดีเนี่ย ตอนล่าน่ะไม่เจออะไร แต่ตอนสำรวจจะเจอ
ไม่แน่ ผมเคยแล้ววิ่งกันหูตูดไปถามไอ้นี่ ถามไอ้เอ
ใครวิ่งพี่
มาเข้ามา มึงไง
ที่นี่มันมีอะไรพี่
ที่นี่มันมีเขาเรียกว่าเป็นแคมป์คนงาน
อ่าฮะ
ที่นี่เป็นแคมป์คนงานที่หลังจากพิษเศรษฐกิจคนงานเขาไม่ได้ทำงานกัน
ครับ อ่า
พอไม่ได้ทำงานเนี่ยเขาก็ยังคงอยู่กันนะนะ
อ่า
คือมันเป็นที่พัก
ครับ
พอพักเนี่ยเขาอาศัยครับ อยู่ด้วยกัน เป็นคนงานผู้ชายหมดนะ
อืม อ๋อนั่นคือในแคมป์คนงานเหรอ
ใช่
ก็คือนี่ข้างในนี้เป็นแคมป์คนงาน
เป็นแคมป์คนงานแต่ร้างแล้ว
เขารับเราแล้วล่ะ
ฮะ
กูก็ว่างั้นแหละเพราะลมมันแรงเกิน
เขารับเราแล้วล่ะ
มึงส่องส่องเลย
ดูดิ
มึงส่องเลย
เมื่อกี้ยังเงียบเงียบอยู่เลย นี่โอ้โห ลม
เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรล่ะเฮ้ย
เฮ้ย
แล้วยังไงต่อแล้วไงต่อ
เหตุผลเนี่ยที่พวกเรามาพิสูจน์เพราะว่า
ครับผม
คนงานเนี่ยที่เขาอยู่ ด้วยกัน
ครับ
พักอาศัยอยู่ด้วยกันเนี่ย
อ่า
เขาอาศัยทั้งกินข้าวอยู่ด้วยกันอยู่ตลอดเขาก็อยู่กับเพื่อนเขาปกติ
นะครับ
แต่ปรากฏว่ามารู้ทีหลังว่าเพื่อนคนที่เขาอยู่ด้วยเนี่ย ตายไปเกือบสิบวันแล้ว
ตายเนื่องจากสาเหตุอะไร
ไม่รู้เราไม่รู้สาเหตุ
สาเหตุอะไรก็ไม่รู้ด้วย
ใช่แต่เพียงแต่ว่าเขาใช้ชีวิตก็เหมือนเจอหน้าทักทายกันนั่งกินข้าวกันล้อมวง
อ่าฮะ
ปกติธรรมดาเลยนั่งดื่มเหล้ากินอะไรกันปกติเลยเพียงแต่เพื่อนคนนี้ไม่ค่อยพูดอะไร มารู้ทีหลังคือเห็นศพเพื่อนแล้วแต่ศพที่เจอคือทั้งเน่าทั้งอืดอะไรหมดแล้วคือสิบกว่าวันแล้ว
อ๋อ
นั่นคือสาเหตุที่
น่ากลัวน่ากลัวมาก
อยู่กับผีมาตั้งนานแล้วไม่รู้
อ๋อ
อืม
แต่นี้วันนี้เราจะไปไปพิสูจน์กันเพราะว่าเพราะว่าสิ่งที่ มันเป็นเรื่องที่มันเหลือเชื่อฮะ
หลังไหนพี่
มันอยู่ข้างในอยู่ตรงเอด้านในเดี๋ยวพาไปดู เฮ้ยลมแรงเท่าวะ
ลมแรงไง
เออตอนแรกยังไม่แรงเลย
เมื่อกี้ผมมายังไม่เห็นแรงอย่างนี้เลย
อย่างน้อยเราก็จะมาเช็คเรื่องของคนจรนะฮะอุ้ย
ลองลองพี่ เออแต่จริงๆนี่มีแคมป์คนงานจริงนี่หว่า
อืม
เออ
เปิดไงเนี่ย
อืม
อุ้ย
ทำไมอ่ะ
ตกใจ
อะไร
นึก มันเป็นจอมปลวก
เหรอ
มันเหมือนคนยืน แต่ดูดูดิดูดูแบบเผินๆมันนึกว่าคนยืนอยู่
เออเออใช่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 
โอเคโอเคโอเคมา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 ต่อ ตรงนั้นห้องนู้นห้องนู้น ห้องนู้นฮะ ห้องนู้นที่เขาเจอกัน ห้องนี้นะ
ห้องไหน
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ที่เจอศพหรือเจออะไร
เจอศพอยู่ใต้เตียง
รอ
ศพเนี่ยอยู่ใต้เตียง แต่เขานั่ง อุ้ยไอ้บ้าเอ้ย
เฮ้ย ผมปิดเองผมปิดเอง
เอออย่าทำเสียงอะไรตกใจ
ก็เปิดกันล้อไม่ปิด
โอ้ โอ้ใจจะขาดเว้ย
ปิดเองปิดเอง
เอนำมันเอาไป
ฮะ
นำไป
ห้องเนี้ย
ห้องนู้นน่ะ
ห้องที่เกิดเหตุใช่ไหม
ผมเพิ่งมาครั้งแรกนะเนี่ย
ห้องที่เกิดเหตุ เออนะมึง ครั้งแรกโดนดีทุกคนแหละ
ระวังไง
เฮ้ย <laughs> ไม่มีอะไร เออระวังดูงูเงี้ยวเขี้ยวขอตะปงตะปู
มีไหม
โอ้ยมึงก็เนาะช่างกล้า
มีไหม
มีไหม นี่ฮะนี่ฮะให้ดูนะ นี่คือ ห้องพักคนงานจริงๆเขาอยู่กันอย่างเงี้ยจริงๆฮะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคุณก็เห็นแล้วนะอันนี้เราไม่พูดถึงนะ
อ่าฮะ
ก็รู้ว่าเขาคงจะอะไรกันบ้าง
อ่า
อ่าคงรู้นะ มีทั้งฟอยล์มีทั้งนู่นนั่นนี่นะ
โอ้โหนี่หลักฐานเลยเนี่ยหลักฐานเลยเนี่ย
มีทุกอย่าง นะเพราะฉะนั้นผมไม่ไม่รู้จริงๆนะสาเหตุที่เขา อาจจะหลอนเพราะ ฤทธิ์ยาหลอนเพราะเหล้า
เออ
เราไม่รู้แต่ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยร่วมสิบวัน
แต่ว่าเพื่อนตายแล้วนอนอยู่ตรงนี้
คือไม่รู้ว่าเพื่อนตาย
แต่ไม่รู้นะแต่จริงๆแล้วตายแล้ว
ตายแล้ว
โอ้
ใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนอยู่กินกันอยู่กัน จนมารู้อีกทีเฮ้ยคือเพื่อนอะตายแล้วห้องนี้แหละห้องเนี้ย
ห้องนี้อ่ะพี่
อืม
แล้วไปเหยียบเขาทำไมเขานอนอยู่
เอา ก็ดีเดี๋ยวมึงได้ลองได้ลอง
เออ เออที่เขานอนแล้วเนี่ย
เอาไปดูสิ
ขอให้เจอ
เออจะล็อกทำไมล่ะ แล้วปิดทำไม ออกไม่ได้โอ้แล้วอยู่กับคนบ้าด้วย
โอ้โหเฮ้ย
มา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 
เอาเลย
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยห้องนี้เว้ย
ทำไมอ่ะ
ห้องนี้มีความรัก
อะไรอ่ะ
ฮะ รักเลยอะ
ดูดิ
คืออะไร
รักเลยผมว่า
<laughs>
ผมมาดูแล้ว
โอ้โห รักเลย
อ๋อ
เออ โอ้โหคิดดูเดี๋ยวกลางวันจะขนาดไหนวะเนี่ย
อืม อันนี้พวกพวกมือบอลหรือเปล่า
น่าจะน่าจะมือบอล
พวกมือบอลพวกมือบอล
อืม มีตุ๊กแกเปล่าไว้ใช่ไหมระวังงู มันเป็นแคมป์คนงานนะฮะก็คือคนงานเขาก็พักอยู่เนี้ยที่แคบๆ
ไอ้อ๋อโอเค
โอ
หืม้
ยเวนเอ้ย
เฮ้ย
ไอ้ห่า
นึกว่า
นึกว่าอะไร ดูนี่ด้านหลัง ด้านหลังออกไม่ได้นะฮะด้านหลัง
เฮ้ยแต่แต่เดินไปดูหน่อยเดินไปดูหน่อย
เอาโอเคดูมาดูมาดู
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มีอะไร อะไร
ได้ยินเหมือนกันได้ยินเหมือนกันเสียงกิ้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 งป่ะ ใช่ป่ะ ใช่ไหมเสียงมันกระดิ่งกิ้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 งอ่ะ
อืม มาดูนี่ อันนี้ด้านหลัง
นี่ไอ้นี่มันน่าจะแทงอาบน้ำ
หืม น่าจะแทงน้ำ
เออ ไว้อาบน้ำคนงานไง
เออเออ
ใช่ไหม อะไร
โอเค ด้านหลังมันเป็นกำแพง ชัดเจนนะฮะ ไม่มีทางออกนะ ชัดเจนนะ โอเค ชัดเจนนะ ที่นี่มันเข้าได้ทางเดียว คือทางด้านหน้าตรงนู้นนะ ที่เราเห็นนะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักคนงานทั้งหมด มัน มันไอ้นี่มากเลยว่ะ มันผุพังมากเลยว่ะ
ใช่มันพัง
มีคนอยู่ไหมครับ โอ้ เฮ้ย เอ๊ะ
ครับ
ทำไมมีจีวรอ่ะ จีวรหรือมุ้งอ่ะ คืออะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 เฮ้ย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  อะไรวะ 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 อะไรวะ
เข้าไปดูอะไร
เสียงอะไรวะ
เออ เสียงมัน คนอะไรอยู่ข้างในอ่ะ
ถามดูดิ
มีคนหรือเปล่าครับ หึ อะไรเนี่ย งูวะ ไม่ใช่
ไม่ใช่เถาวัลย์
โอเค โอเค
เถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ
อืม
ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจหญิง
น่า
อืม เลอะเทอะจริงๆมึง
มีเชือกอะไรอยู่บนหัวพี่อ่ะ
เออ
แต่แต่ไม่ใช่ผูกคอ
เฮ้ย
ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่หรอก
แล้วเมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ เสียง เสียงจากในห้องนี้ เสียงจากในห้องนี้
อืม
จีวรเปล่าวะ
ไม่ใช่เออใช่
เหมือนจีวรอ่ะ
ไหนผมดู
เฮ้ย
ไม่มีอะไร
อืม ใช่ไหม
ใช่จีวร
จีวรเปล่าวะ
ใช่ป่ะหรือมุ้ง
อืมจีวรครับจีวร
เฮ้ย
เฮ้ยมีพระมาอยู่ด้วยเหรอเนี่ย
จีวร
มีพระมาอยู่วะ
จีวรเนี่ยจีวรร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่แปลกเว้ย อืม โอเค เดี๋ยว
ไอ้นนท์เข้ามา
มัน มัน เดี๋ยวมันคงจะเข้าไปยาก เดี๋ยวไว้รอตอนทำภารกิจอีกทีนึงแล้วกัน ขอบคุณที่ร่วมชมนะครับ แล้วก็ฝาก Subscribe ในช่อง YouTube นี้ด้วยนะครับ ได้เห็นเบื้องหลังอย่างน้อยทวีความหลอน คนเวลาดูภารกิจ
ครับ
ไม่ได้เห็นพื้นที่ทั้งหมด
โอ
ตรง้เนี้ยมาดูเสริมเข้าไปมันทำให้หลอน
เพราะว่าบางทีมันมันกระทันหันมันกระชับ
อืม
เราต้องทำอะไรภารกิจจะรวดเร็ว
ใช่ แล้วบางทีทำภารกิจอยู่ห้องเดียว ไม่ได้เห็นพื้นที่ทั้งหมด
อ่า
ก็ไม่รู้
อ่าใช่ใช่
ตรงนี้อย่างน้อยทวีความหลอนเข้าไป หรือได้เห็นบรรยากาศอื่นๆบ้างนะครับ
ครับผม
ก่อนที่จะไปดูภารกิจเต็มๆในเพจ
เห็นอีกมุมหนึ่ง
เห็นอีกมุมหนึ่ง
อ่า
ได้เห็น character พวกเราอีกมุมหนึ่งที่นอกจากกลัว
ครับผม อ่าฮะ
เราก็ยังมีความกลัวกลัวอีก
ก็กลัวแหละ
กลัวแหละนะเอาโอเค ฝาก subscribe ในช่อง YouTube นี้ด้วยนะครับ ไว้ไปดูภารกิจเต็มๆ ในเพจศาลา สิบสาม เพจสัปเหร่ออาสา สัปเหร่อเจอผีใหญ่ปกตินะครับ สวัสดีครับ
มีอะไร มีอะไรให้กดก็กด
กดไปเลยกดตามติดตามไม่พลาดข่าวสารแน่นอน
กดไปเลย
ไป ไปเอ๊ะไป เมื่อกี้เสียงอะไรไม่รู้อ่ะ เสียงแปลกๆ